มาครับ วันนี้ผมจะไปคิดบัญชีวิ่งรถของเดือนที่ผ่านมาครับ ทั้งเดือนหนึ่งผมได้อยู่ที่เดือนนี้ผมได้อยู่ห้าเที่ยวครับ มาดูว่าผมเดือนเดือนหนึ่งผมจะได้ค่าขับหรือค่าที่เราทำงานเท่าไหร่ครับผม นี่ครับมาคิดบัญชีกับเสมียน พี่มนต์ครับ นี่เสมียนสวยครับที่ลานผมไหนยิ้มหน่อยดิ นี่ ยิ้มหน่อย โอ้โหเขินกล้องอีกแล้ว
เจ๊เดี๋ยวพี่เขาเป็น
มาครับ เดี๋ยวมาคิดบัญชี
อายเขา
ผมก็คิดคร่าวๆมาแล้วด้วยนะ นี่ผมก็คิดคร่าวๆมาแล้วด้วยครับ แล้วก็ที่ลานก็เสมียนก็คิดมาคร่าวๆแล้วด้วยครับผม
สี่ห้าห้า เที่ยว
เดี๋ยวมาดูครับว่าเดือนหนึ่งผมจะได้เท่าไหร่ห้าห้าเที่ยวพี่เดือนนี้
เออห้าเที่ยวห้าเที่ยว
อ่าใช่ห้าเที่ยวครับเดือนที่ผ่านมา นี่ก็คือค่าขับทั้งหมดนะครับสี่ห้าห้าศูนย์เดี๋ยวก็จะมีพวกค่าใช้จ่ายอะไรด้วยนะครับ นี่ค่าค่านายเที่ยวแรกสามร้อยสี่สิบ เที่ยวที่สองสองร้อยแปด เที่ยวที่สามสามร้อยหก เที่ยวที่สี่สองร้อยแปดเที่ยวที่ห้าสามร้อยยี่สิบอ่ามีที่สำรองจ่ายก่อนมีปะยางห้าร้อย
อืมเชื่อมถังสี่ร้อย
เชื่องถัง สี่ร้อย
ยางรัดผ้าใบสามร้อยไหม
อ่ายางมัดผ้าใบสามร้อย ที่ปัดน้ำฝนมันเป็นเดือนที่เดือนก่อนเดือนเดือนต่อไป
อ่าโอเค
เดี๋ยวมาดูครับว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเดือนหนึ่งผมจะได้เท่าไหร่ แต่นั่นแหละครับค่าขับเฉพาะค่าขับอย่างเดียวสี่ห้าห้าศูนย์ผมวิ่งได้ห้าเที่ยวเองครับเดือนนี้ รถซ่อมเยอะครับ <laughs> ไม่ได้ขับรถดีเลยครับ รถมันซ่อมครับ อย่างว่าครับ เราขับรถเก่า แต่เราผูกพันไปแล้วครับ ไม่อยากขับคันอื่นแล้วครับผม แล้วก็จะมาหักกับรายการเบิกอีกทีหนึ่งพวกค่าพัสดุประกันสังคมประมาณนั้นครับ
เบิกเงินหมด
อันนี้ก็คิดเรื่องค่าใช้จ่ายที่ผมเบิกล่วงหน้า ไม่มีเบิกหรอกมันเป็นค่าพัสดุครับผม ก็ที่เอามาทำคลิปปักตะกร้าในตอตอนั่นแหละครับ
สองสี่
นี่ก็คือทั้งหมดครับผม แล้วก็มาหักลบกับค่าขับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเดือนนี้จะเหลือเท่าไหร่ครับผม นี่ครับ เอาค่าขับมาหักกับค่าอ่าค่าใช้จ่ายครับ นี่ก็จะเป็นยอดที่เหลือของเดือนที่ผ่านมาครับผม
เหลือสี่หมื่น
สี่หนึ่ง สาม
สี่หมื่น
แล้วก็มีสำรองน้ำมันห้าพันเท่านั้นครับ ครับผม อ่ะ แล้วทุกคนคิดว่ายังไงครับ คุ้มหรือเปล่าครับกับการทำงานเดือนหนึ่งครับผม การวิ่งด่วนแบบนี้ครับ เออ เป็นแนวทางให้น้องๆคนใหม่มือใหม่ดูนะครับ ว่าการขับรถบรรทุกอาชีพรถบรรทุก ถึงจะเป็นอาชีพที่ไม่สวยหรูครับ แต่ก็มีกินครับผม โอเค ไปกันต่อ